อ่าสบายดีพี่น้องสบายดีวันอ่าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะหลังจากบาซุกมาอันนี้ก็พีอยากเป็นมื่หม้อประสอบเขามือโฟกัสแสงด้วยหลังจากคนงานเสร็จแล้วหลังจากบาซุกมาได้ส่งอ่าเล็กๆแล้วกันแม่ถ้าสิจะไหนว่าคอยดึงสื่ออะไรเล็กๆโค้กคนน้อพี่น้องบาซุกกัตซีมาอ่า แด้อาหารดีเนาะพี่น้องมือนน้โอ้ก็คือว่าจริไหมมองดีพอไพี่น้องมือนอี้บ <c oughs> าซุกได้ข <c oughs> ้องดีเนาะคืออาหารทะเลสลอง 30, สามหมื่นสาบข้องไหนดอนนั่นเองเนาะพี่น้องนี่คือว่าคือว่ามือน,นั่นฮะไอ้ดอนสลอง 30, สามหมืน่นสบเนาะมีเอื่อยจากฟังไพ่เพิ่นส่ง,งเงืนมให้ไอ้ดอนไปซื้อขนาดมึกกับกุงมากินเะนะแล้วก็เล่าว,วา่าข่อยกับน้อยๆแล้วก็สิไปนะไปกินเะนะ จากการมื่อนหรมันฆ่าเนาะพี่น้องฝนตกแห้งก็ได้บริได้ไปเกย์แล้วก็ได้ฝากไม่ให้ไม่พี่น้องไม่ให้ซื้อกินเองเมา่อวานี้เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณเอือยทั้งฟังไทยหลายๆขอให้อยู่มันคนยืนลำด้วยลำด้วยเด้อสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขสุขคนเราจะกินซุ้มกันเนาะมื่อนี้เนาะมีตำกุ้งสดนั่นดีกว่านี่อู้วมากุ้งยังนไงกุ้งเท้าอย่างไรแต่ว่า มาซุกซกุ้งมาสามกิโลเนาะพี่น้องโลหนึ่งแสนกีบสามแสนกีบเนาะแต่แบ่งให้อันหนึ่งประมาณครึ่งโลประมาณครึ่งกิโลไมติดตําติดตําบริบูรณ์ไหมบริเทน้ำจิ้มซีฟู้ดวะเันนี้ตําบริวายตําที่ไรเห็ดโปรตีนน้อยเันนเห็ดเป็นเด้อพี่น้องเด้อเจอกันตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนเลยหลายๆถึงแล้วพี่ไม่เาขากลุ่มขาเนาะแม่และอูมาที่กินข้าวสุ่มกันเนาะมือนี้มีเห็ดปวกเห็ดยัองอีกลอเลยพี่น้องเอ้ยมือนี้จะเป็นของกินลายเนาะมือลายกับลายพี่น้องเอ้ยของกินนี่มือบ่มีจนบ่มีกินมือน,น,น,นี่หันเลอาเห็ดอันนมะหายเนาะพี่น้องอันนี้เห็ดปวกเดี๋ยวเราเอาเห็ดมาให้บ่าวทุกกระเละๆๆไปส่งเล่า ใครอยากเบิ้งอันนั้ไปเบิ้งคลิปก่อนก็ะไ้เด้อนี่เด้อที่เห็ดปวกเกิ่เรามาส่งเห็ดปึงนำาเลยออที่ตัวเ็บขนาดม่เราไปให้แบ่งกันแล้วเรือทนแบ่งกันนะบ่แบ่งกันก็ปีใหม่แบ่งก็หล่โคตรเมยเแล้วแจกเออเมยแล้วแจกถังว่ะแจกหกันเนาะมันลายพี่น้องเลยปีนี่ปีเห็ดปวกแล้วดูไซสกัมี่เบิ้ดไล่ดีอรเอย ใส่ได้ไปไหมปลาที่โตทำอะไรบุยแบบรังกล่องคนเด้อบอกผม่เคยเด้อขผมว่เคยมีแต่ว่าใส่รังกล่องแล้วปลาสุกไปสาดแบตก่อนนะพี่น้องเด้อแบตประสบบเปนพี่น้องพี่น้องตอนนี้ก็แล้วน้องใส่พ่อเด้อเปิดแม่พ่อกินข้ากินข้ามาเด้อมามามาสองขวดข้าวกินน้ำกันนะพี่น้องมือนี้เนาะกินข้าวน้ำกันเอาตัวนี้ออกก่อนที่กินน้ำรัง <só> ไปแล้วอันไปแล้อันเดี๋ยวขอไปเบ่นะโอ้ยพี่น้องพี้อมาุกบานนิ้วน้อ่าวี่แม่กินกุ้งบ่ด้เี่ยวแกินได้ปะกินได้ยี่รอเนาะไ้กุ่มอันนี้มาด้พี่น้องมามามพี่น้องเอยมาเด้อมาเด้อียงพมาน ใช้พี่พ่อ่อมก็ังใช้บนบ้านเรื่อยห่ะบ้านจะหอแก๊สอี่พ่อกรใสจะเป๊ะเข้าว่ะพี่พ่อม่มีเครื่องนุ่มว่าเขาจะจะหมักใส่เสื้ออนนอนใส่แบบนั่งอะไนี่ติด้องมาเปนี่มี่่ส่งน่องามกว่าใสเนาะมามา ม <4 S 2> าเด้อพ่อแม่พี่น <atem olla. S 1> JI, ้องเด้อมานกิดปานเด้อขอบคุณแก่ทางไทยดาราเด้อจากขัด่ายมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินขตา้นกัน

มันเดิมมันเดิมไปดีเด้อผมก่นออกมันกินเข่าต้องกันเออได้ขอกินคนเห็น่งก้นซื่อสื่อเอามาแน่นเน้มนอมาข้าวกระเจีไยเข้มที่เต่าี่ี่เน่ป็นยังไงนี่เากินนะแบบ้หอนนี้กินนั่นป่ ราันนี้มนใส่เปิดกลมนนน้ี่อยซีดเนาะเอาลปีละปีแ่นพวกนมันจคนแล้เออนะเอิมดน้องเลยไดไหมิลสามนสามบดอนเนาะโอ้นี่เห็นมันี่แม่ต้อเจ้าลนี้รอนจ้ะ เอาห้องปรดไปเรยตอนั้นแ่แล้วไม่ให pues um ้กินใหม่โ um> อั่นรีเออไตไว้วตลยโต๊ะ้ <k <k ุดปั่นมันจะิดใหม่นาะแกทำภ์พยาขอบคุณหลายๆด้อแกเด้อกินอาหารดีแล้วเบือไมื่อไงเบ่อแมเดียวรยาแม่ปใหม่แล้วบอกไปตัวใหม่นะร ไม่่อป้อง่อแล้วแล้วยาหรือยมันยามก่อนกินเยอะส่วนกูดื่มบากูนะไม่แก่กินเยนะอืมอืมแต่ก็แต่ไม่ได้เป็นตัวนเปิดมาตาเอง มาัาดแเห็ดอน่เสลม่ใช่เป็นตอนน้อยตัวหนักนเห็ดตอนิีมอสแก่ห้ามยังตัวเป็นตวมีหัมเ็ดเอออันนี้คลดเห็ดอมนี่หรอนี่ีขบนะมีขบนะนี่อาหลรอาหารกลดเห็ดตัวไม่ตัวอาหารดีแบบหน้าเนองไม่หรอดูวันปหน้จะดีเป็นอาหารในเมือง เี่ยเ่ยเยยย่สบายงเลยน่านอยไ้แบ่งกลุ่มให้กนยไ่หโขกน่นถึงโลกไปหัวป้าปุ๊บแบบไมด้างคนสบายอยู่เลไม่พอกอยู่ปละเวบาเนาะ เราไมเงีเพนป่แล้วแล้ว่พอเนี้ยโอ้เราอยู่เงื่นป่าเหรอหันกินเงื่อนคนเดียวหั่อเยอะมากเลยกน้ำานกัวเราเละเพื่อนป่าเาคเพื่กนกายแล้วก็เงียาว่ามุกหม่เราวอกจะาอย่นี้่าวเขารยบาลบอัน้ำแขงนวป่าปาวป่าหมกเนี่

ủa thuốc dạng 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 dạng

ที่มือถือนยงกระเื้ไปหาอะไรหรอไปหาหันไปหนาทางร้อนนะ่างเหียหไปแต่พวกเข้านี่ยบอเข้าไปหอจะเอามะไรนาะไม่ร้อนเขาไปเจสสเนะจักคือวไมองไปเออแท้มองเขาไปแทวนั่ยบ่มีแทหน ไปก็หาบนอะไรแต่ไรแต่เขาบอกหาหาก็คือต้องไปครับหรือจะเทปวกเอ็อันเดียวกันอยู่ไหนนั่งไันมันติดกันข้าวเปลือกไก่แบก็เลาไปเรือยแล้วคอยเอาใส่ค้าวเปลือ แล้วมันคงที่โ้าขันป่าันแตนปเด็นะป่าันแตนเรื่องอืมมต่างอย่างก็ลงมันมันแตนปเดนเนาะมีทีพีเอออกมากดบอกข้าย่ามก็มาตามใจกุ้เกิร์สอดอยู่ดีนะมันป้มน่นเก็จะข้านี้นาแบบนี้ขยานอีป่าแล้วหลอันนี้นักงานี่เป็น กูว่าจะกินขาบ้าก่อนไปนอนจะเว้นเว้นกินเผาเต็มจานทุดกินเพนยงเดียวสองสี่หกแปดโคนนะับปลาเนาะไม่เอาแปดนะก้าวที่ ทังวดว่าเบิดเนาะจิตก็่อไปจิตจะหมดลายเนาะสิดก็ค้นแล้วค่อยปนองเย็นอยง่ไหดเป็นไมอ่างคนนขามแม่แม่คก็จะาอาไปเป็นไจเนา่ยเป็นไจนะเฮ้ยขอบพื่อขอเัี่ตั้ัาเนาะแบ่งครึ่งพี่พี่แม่ก็พูดจ้อยขอบพ่อเดียวกันบ๊อบบี่ก็ขอเพื่อตามฉันก็ขอเพื่อตาม แต่ะฝั Onion ่าเดือดเดียวกันน like ี่ั้งแบบใช้เดือดเดียวกันบอกใช้เดพ่อสทั้งพ่อทั้งพ่อปีใหม่ปะแม่วไปเลี่พ่อคอยพ่องเแต่ใา้เดือดมมกน้อยหนึตะแเดือดเดียวกันเด้องหรอี่แม่เหเป็นเป็นน้าสาวบลกี้พี่ม่ครับผู้จอยนต้างน้นแบเป็นเป็นร้านเาะ กมเพราป็นร้าเว่อายอ้ห้งตืใหม่เห็นเปอของน้องอนันเนี่ยกลห้งตืใหม่กัเป็นแม่หองบบบี้นักเนยเงี้ย่งงอพี่น้องเลยอันตี้กับพ่าใบนี่ไรพี่น้องร้านเงนพี่ใหม่้รเขาัวัวมันัวใหญ่ไไปแหะไปแหะไปเอาเนี้ยเอาตัวตนาะ หางลานะเราเปินอีนะอีางาอันนี้นไามมีร้านเมียงแพะได้ประมาณคือบ้ากจอใไหมเรานพิมกินมดเป็นภาษาอาภัรเปลือเป็นไงทำระบบิเก่าไหมทำแบบเธอคนเด็ดีไว้นะีกฝั่งซมุกปลาได้ลบแต่เราลบม่ลบเขาเป็นไงหนี่ ังรชาต่ว่นเหนือเออทั้งอัดตัวนี่แต่มันต้องอัดเป็นบัดแต่ทิหนาไปไบบสบายเลยเงานเองานเงอะมเป็นยัยองขอบคุณนะพี่น้องเย่ยมนะ

เด่นเด่นใช้ก้อนไหนเมื่อนที่เด่นะบาก็เด่นนะเด่นระบาก็แค่ไหนนี่น่อยเดก็ติดปิดเดิของเออเฮ็ดเฮ็ด้เดินจ้าจ้เข้ากวนนไหนกินที่ดังแกแบบนี้นะกนสดต้องการตมา ขอม่อ <Mile dizzy> ีกนะหอนิเดียหน่ยกคนกุจนะน่เดปีขนัยก่โตเป็นเหกาก็มโตตบไตัวิบไปตัุ้ง like ุงไข่เนกงไข่ <iş> <todavía>

โหลดขึ้นจนอ่านถ้เร็กหนไปแค่แน่เนาะตอนพ่นตมแห่งผักตะวันยอเิดตั้นเดินคุ้งเหรยููบต๊ะองมันหนกเยอะเนาะือนนะเอานาเนาู้ก็ย่างกวางผักก็ย่งย่างเลยย่งงเลยนะ

เยอะดองตื้นต้ห่างกันสี่เปรเ็ี่ทาคะพาลูกคุณอุณนอโวนะพอจาแล้วเนาะบีกขอขอบคุณเ้อขอบคุณแ่ทางภัสยางามรห้ยังหอนก็เนื้อนำด้วำด้วยเ้อสวยวันสวยคืนดเลยท่จลาย 没有毛病。